แข้งซ้ายครับ ขยับเกี่ยวได้ครับนี่ครับดูลีลาของ saenchai
ตัวเล็กกว่าครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงโอ้โหจีบคู่ต่อสู้โอ้โหนี่มีเอาละครับ
นี่คือสิ่งที่ คน
ไม่สามารถต่อยในประเทศไทยแล้วฮะต่อยนะครับ
ครับ
หรือจะ การป้องกันตัวเนี่ยครับตัวเล็กการป้องกันตัวดูครับ พอปั้มในเสร็จปุ๊บเนี่ย ละเอียดครับ saenchai โอ้โหนี่ครับ
ในครับ
ตัวเล็กมาเตะตัวใหญ่แล้วทานฟองตัวชักโมโห โอ้โหลูกนี้ โอ้ ใหญ่ล้มดังครับนี่ครับโอ้ยมาดีกะโลทางมาอยู่ที่สามนี่สวยงามโอ้โหจิ้มซ้ายโอ้ยลูกนี้